สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เป่าแคนเป่าแคน เพราะๆให้ท่านฟังนะครับ เพลงอย่าดูถูกชาวนาเหมือนดั่งตาสี ครับชีวิตชาวนานะครับ กินโคลนสาบควาย ครับคนยากคนจนก็ มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการทำมาหากินอยู่เป็นประจำ เมื่อวานนี้ครับดูข่าว แล้วน่าสลดใจ คนไปที่กระทรวงการคลังครับ โดยไม่เกรงกลัวว่าจะติดโควิดหรือไม่ติดโควิดจะเป็นไม่เป็นโควิดครับหนึ่งเก้า เพราะปัญหาปากท้อง รัฐบาล ให้ประชาชนเข้าชื่อลงชื่อ เพื่อ จะ ไปรับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน ไม่ใช่เงินของรัฐบาลโดยเด็ดขาด ไม่ใช่เงินของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยเด็ดขาด รัฐบาลก็ดี คณะรัฐมนตรีก็ดีหรือว่า เจ้าหน้าที่ในสอชฉุกเฉินก็ดีอย่าได้ขึ้น ขึ้นคอหรือว่าอย่าได้ ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับไม่ใช่เงินของพวกท่าน เป็นเงินของประชาชนเจ้าของภาษีอากร เปิดโครงการให้เขาลงชื่อเขาก็ลงชื่อครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ ถูกคัดออกเพราะเหตุอื่นใด เขาเลยสงสัยเลยไปครับ ปรากฏว่า ไม่ได้รับการต้อนรับจากกระทรวงการคลังถูกกีดกันพอสมควร ส่งปลัดกระทรวงและอธิบดีบางท่านมาชี้แจงประชาชนเขาก็ เขาก็ยังยืนยันว่าเขาควรจะมีสิทธิ์ ดูเหตุการณ์ที่กระทรวงการคลังคราวนี้นะครับคิดย้อนถึงสมัยสุเทพเทือกสุบรรณนะครับกปปส ยึดกระทรวงการคลังเปิดประตูหลาเลยนะครับบุกขึ้นไปที่ทำงาน เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปัดปัดต้อนรับกันครับ เพื่อขับไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนส่วนข้างมากนั่นเหตุการณ์ที่ผมจำไม่ลืมนะครับแต่เมื่อวานนี้รู้สึกประชาชนผู้เดือดร้อน เพราะถูกพรกฉุกเฉินปิดกั้นไม่ให้ทำมาหากินตกงาน นายจ้างเลิกจ้าง ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร เมื่อมีโอกาสก็แสดงความจำนง ถ้าแก้ปัญหาอย่างนี้ถือว่าแก้ปัญหาล้มเหลวนะครับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาครับ อันนี้ไม่ใช่ข่าวปลอมไม่ใช่ข่าวเท็จไม่ใช่ fake news นะครับ อย่าเพิ่งจ้องจับคนที่แสดงความคิดเห็นว่าเป็น fake news นะครับเขาเห็นอะไรเขาก็พูด เจ้าหน้าที่ที่อยู่พลกก็ใช้สมองครับใช้สมอง เอาความคิดที่เขาเสนอเนี่ยไปปรับปรุง ผมถือว่าแก้ไขปัญหาเรื่อง ห้าพัน บาทนี่ล้มเหลวครับ ผมอยากเสนอว่าประชาชนไทยที่เป็นเจ้าของบัตรประชาชนสิบสามหลักรับไปเลย เหมือนประเทศมาเลเซียเขาครับ หรือไม่ก็ มอบเงินผ่านทะเบียนบ้านประมาณยี่สิบล้านครัวเรือนไปเลย ครัวเรือนละ หมื่นห้าพัน ครัวครัวเรือนละ สองหมื่น ก็เฉลี่ยกันไปครับ ทำอย่างนี้จะไปรอโน่นวันที่ยี่สิบเมษาถึงมาอุทธรณ์นะ วันนี้วันที่สิบห้าอีกห้าวันเขาจะกินอะไรครับ คนบ่มีมันคือบ่มี มันทุกข์ปันหัวเหียด ทุกข์ไม่มีอะไรจะกินครับ ไม่รู้จะไปขอข้าวขอแกงที่ไหน หลวงพี่ที่วัดก็ไม่รู้จะบิณฑบาตได้หรือเปล่า เพราะประชาชนไม่มีอะไรจะใส่บาตรแล้วพระสงฆ์องค์เณรท่านจะเอาข้าวเอาปลามาเลี้ยงประชาชนได้อย่างไร รีบขันน็อตครับ คุณประยุทธ์ครับรีบขันน็อต รีบขันน็อตมอบเงินภาษีอากรให้ประชาชนนี่เร็วที่สุดแต่ว่าจะเร็วได้ยังไงคุณอดิศรเพราะในนี้พรบเงินกู้หนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านก็ยังไม่ผ่านไปกู้เงินก็ยังไม่ได้ อย่าครับอย่าอย่าเอามาข้อแก้ตัวรีบบรรเทาความเสียหายเยียวยาให้แก่พี่น้องประชาชน เศรษฐกิจ ดิ่งเหวถดถอยไม่รู้จะฟื้นคืนชีพได้ยังไงเงินที่ท่านเอามาก็จะมากระตุ้นเศรษฐกิจละครับ คนตกงานประเทศอื่นเขาช่วยเหลือค่าจ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไทยไม่ทำจะไปรอให้โควิดหายไปแล้วค่อยมากอบกู้เศรษฐกิจ เป็นไปได้ยากครับประเทศจะถดถอยถอยหลังจริงๆนะครับเห็นใจพี่น้องประชาชน ที่ไปรวมตัวกันรู้ทั้งรู้ครับไปนั้นเสี่ยงภัยต่อโควิด สิบเก้า แต่ก็ใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ ครับ เพื่อต้องการให้ มีเงินมีทองมาแก้ไขปัญหาปากท้องปัญหาครอบครัวที่จะไม่มีอยู่มีกิน ขนาดข่าวนะครับเอาครกหินไปจำนำ ข้าวของลงไปเข้าลงจำนำกันหมดแล้วทุกวันนี้ครับ ไม่รู้จะทำมาหากินอะไร ผัวเมียคู่หนึ่งก็เดินเท้าจากกรุงเทพจะกลับหนองบัวลำพูครับเป็นลมเป็นแล้งกันอยู่ หาอยู่หากินกันยังไงครับนี่สภาพเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ครับคุณประยุทธ์ครับ คุณประยุทธ์คุณยังอย่าแหมเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมอาเซียนผ่านเทคโนโลยีให้ video conference กันนะครับ นายกรัฐมนตรีประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเป็นประธาน เวียดนามคนนี้เป็นประธานเป็นประธานถัดจากประเทศไทย ประชุมกันเรื่องหามาตรการร่วมมือกันสื่อสารเทคโนโลยีสื่อสารข่าวสารกับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ประเทศไทยก็เสนอดีนะครับคุณประยุทธ์เสนอดีจะจัดตั้งกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า นี่ผมเห็นด้วย รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมาเคยเสนอให้จับมือกับอาเซียนมานานแล้วครับตั้งแต่โน้นตั้งแต่ต้นต้นมกรานะครับ ตั้งแต่ไปปลายธันวาคมเพื่อให้อาเซียนหาทางร่วมกันในการแก้ไขร่วมมือป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพราะอาเซียนมีชายแดนติดกับประเทศจีนครับ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด ไวรัสอู่ฮั่นไวรัสโคโรนานี้นะครับ จับไม้จับมือกันนะผมเห็นด้วยนะครับสิบประเทศพร้อมด้วยประเทศคู่เจรจามีจีนมีญี่ปุ่นมีเกาหลี ประชุมกันเมื่อวานสิบสามประเทศครับ ประเทศไทยในเขาหายไม่ใช่ธรรมดานะครับ ปัญหาภายในยังแก้ไม่ได้เลยนะ ขาดแคลนหน้ากากอนามัยขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ยังใส่เสื้อฝนทำงานเลยนะครับ ท่านหน้าใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ คุณประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะตัวแทนประเทศไทยที่ประชุมประชุมอาเซียนดังกล่าวเมื่อวานนี้ เสนอที่จะ มอบเครื่องตรวจโควิด สิบเก้า นี่ครับตรวจโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ทุกประเทศในอาเซียนประเทศละหมื่นชุดครับ มีสิบประเทศก็ เก้าหมื่น ชุด ใจดีจังเลยเนาะ <laughs> อุ้ยพระมหาท่านพระเวสสันดร ท่านทั้งหลาย คุณประยุทธ์จันทร์โอชาครับถ้าประเทศไทยอยู่ในภาวะที่พร้อมที่สุดนะครับผมจะไม่ว่าอะไร แสดงภาวะเป็นผู้นำในอาเซียนต้องทำครับ สมัยคุณเป็นคุณก็ไม่ได้แสดงภาวะผู้นำอะไรหรอกครับ แต่อยากแสดงภาวะผู้นำภายใต้ความอดอยากปากแห้ง ภายใต้การแก้ไขปัญหาภายในประเทศที่ไม่ได้เรื่องได้ราวของพวกคุณ ลองคิดดูสิครับ มอบให้ผมไม่เสียดายหรอกครับ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขารวยกว่าคุณหรือเปล่า ประเทศบรูไนเนี่ยเขารวยกว่าคุณไหมขายน้ำมันเนี่ย ประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พวกนี้เขาช่วยเหลือตัวเองได้หรือเปล่า ถามเขาหรือยังอ่ะ แม้ว่า หนึ่งหมื่น ชุดจะผลิตในประเทศไทยผมอยากได้ยินข่าวว่าเครื่องมือตรวจโควิดดังกล่าวเนี่ย ที่ให้เขาไปประมาณแสนชุดเนี่ย ทำไมไม่มอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆสถานี โรงพยาบาลประจำตำบลสถานีอนามัยเดิมนะครับให้มีโอกาสใช้พวกนี้ตรวจเอ็กซเรย์คนไทยให้ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะไม่ใช่ว่าผมใจจืดใจดำจะไม่ดูแล เพื่อนบ้านจะไม่ดูแลประเทศอาเซียนนะครับประเทศเขาพร้อมอยู่แล้ว สิงคโปร์เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาเนียบกว่าพวกคุณมาเลเซียแจกเงินทุกคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ประเทศไทยใจบุญใจปั้มจังนะ <laughs> ประยุทธ์ คิดดีๆครับ ไม่ทราบว่าคนไทยเห็นด้วยหรือเปล่าคนไทยจะตาย วันไม่ตายวันแต่ว่าคุณไปเอื้อมมือไปช่วยคนนั้นคนนี้ครับก็ดีอยู่จิตใจครับแต่ว่าเตี้ยมันอุ้มค่อมหรือเปล่า ไปไม่ไหวขากระโผกกระเพกยังจะไปวิ่งแข่งเขายังจะไปช่วยเขาอย่างนั้นหรือ ทำไมไม่ไปศึกษาจากประเทศสิงคโปร์ทำไมจะไม่ไม่ศึกษาจากประเทศ มาเลเซียเอาปัญหาข้อมูลต่างๆของแต่ละประเทศเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันทุกวันสิครับประชุม video conference เจ้าระดับเจ้าหน้าที่ลงมาแก้ไขปัญหากันอย่างไรปิดประเทศมีใครเล็ดลอดเข้าไปยังไงนะครับ ประเทศที่มี บุคคลที่สัญชาติอื่นอยู่ในประเทศของตนเช่นในไทยเนี่ยอย่างลาวกัมพูชาเวียดนามพม่าหรือแรงงานอื่นใดที่อยู่นี้เราจัดการยังไงแรงงานพวกนี้ถ้าอยู่ในลาวเวียดนามจะทำยังไง ครับผมเห็นด้วยในการจับมือของของ ของอาเซียนนะครับแต่ว่า ผมไม่ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับที่จะไปมอบเครื่องตรวจโควิด สิบเก้า ให้แก่ทุกประเทศในอาเซียนโดยไม่สอบถามรายละเอียดเขา ตัวเอง หมดแล้วเหรอ <laughs> ใจดีจังนะประยุทธ์นะ ใจดีกับต่างประเทศจังแต่ว่าคนไทยเนี่ยทำไมคุณไม่ตรวจเอ็กซเรย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังที่ผมกราบเรียน ครับ ก็บ่นให้ฟังสองเรื่องครับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ